สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นางก็จะพามาดูมะเขือยาวม่วงนะคะ ที่ปลูกไว้ก็ตอนนี้ติดดอกออกผลแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ค่อยๆเริ่มทยอยออกลูกแล้วนะคะ กว่าจะมาถึงตอนนี้นะ พี่นางก็เจอปัญหาหลายๆอย่างเนาะเหมือนกับคนปลูกมะเขือทั่วๆไปเลย นั่นก็คือแมลงนะคะ แมลงมาเจาะกินใบเนาะแล้วก็เพลี้ยนะคะ โอ้เพลี้ยนี่ปัญหาใหญ่เลยนะคะ กว่าจะแก้ได้นะคะ ก็แบบโหเล่นเอาปวดหัวเลยนะคะ แล้วก็การบำรุงในช่วงติดดอกออกผลแบบนี้ทำยังไงนะคะ วันนี้พี่นางก็จะมาแชร์เรื่องราวเหล่านี้จากประสบการณ์ตรงนะคะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ แต่ถ้าใครนะคะ มีเทคนิคหรือมีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมได้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกพี่นางหน่อยนะคะ พี่นางก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ ก็เรียนรู้จากหลายๆท่านแล้วก็มาปรับมาใช้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังว่าพี่นางทำยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ในช่วงการปลูกต้นมะเขือใหม่ๆนะคะ ก็คือพอต้นเขาเริ่มโตแล้วนะคะ เป็นแตกทรงพุ่มแล้วนะคะ ใบเขาหนาอย่างเงี้ย พี่นางจะตัดแต่งกิ่งนะคะ ของเขาออก คือจะสางใบของเขาออก ตัดใบด้านล่างออก เพื่อไม่ให้ทรงพุ่มของเขาหนาเกินไปนะคะ เนี่ยอย่างพี่นางก็จะตัดด้านล่างออก เพื่ออะไร เพื่อให้แสงส่องถึงด้านล่างนะคะ เพราะส่วนมากถ้าแสงส่องไม่ถึงเนี่ย มันจะมีพวกลาแมลงอะไรต่างๆเนาะ แอบซ่อนอยู่เนาะ แล้วบางทีมีเพลี้ยหรือมีอะไรบางทีเราก็มองไม่เห็นนะคะ การที่แสงแดดส่องถึงเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาหลายๆอย่างเลยนะคะ นี่เราก็ตัดสางด้านล่างออกนะคะ แล้วก็ใบที่แก่ๆนี่คือเราตัดออกเลย เพราะว่าต้นไม้นะคะ คือทุกใบทุกกิ่งก้านของเขาน่ะ เวลาเขาลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงเขาจะนำไปเลี้ยงทุกส่วนนะคะ ยิ่งติดดอกออกผลอย่างนี้เนาะ เราอยากให้สารอาหารไปบำรุงดอกบำรุงผลของเรานะคะ นี่เราก็ควรจะตัดแต่งกิ่งต่างๆออกนะคะ ไม่ให้ทรงพุ่มของเขาหนาจนเกินไปเนาะ แล้วอาหารนะคะ มันก็จะถูกลำเลียงไปเลี้ยงดอกเลี้ยงใบ เอ้ยไม่ใช่ เลี้ยงดอกเลี้ยงผลได้เต็มที่นะคะ ลูกมันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะสมบูรณ์เนาะ รสชาติมันก็จะดีเนาะ ส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะ นี่ตัดใบหนาๆออกนะคะ และอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในช่วงที่ติดดอกออกผลเนาะ ในช่วงที่ติดดอกออกผลเนี่ย พี่นางจะไม่ใส่ มูลวัวเลยนะคะ ไม่ใส่เลย งดใส่เลยนะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์นะคะ ถ้าเราใส่มูลวัวเข้าไปช่วงเขาติดดอกออกผล มูลวัวตัวนี้จะไปบำรุงใบนะคะ จะไปเร่งเขาจะแตกยอดเลยค่ะ เขาจะแตกยอดออกมาเยอะเลยนะคะ แทนที่เขาจะต้องไปบำรุงดอกบำรุงผล กลับกลายเป็นบำรุงใบแทนนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงติดดอกออกผลน่ะ พี่นางจะไม่ใส่ปุ๋ยขี้วัวเลยนะคะ จะงด จะใช้วิธีการ ให้ฮอร์โมนนะคะ ก็คือฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดนะคะ ประมาณนี้แล้วก็เป็นน้ำหมักผลไม้นะคะ นี่อันนี้ก็จะมาช่วยบำรุงดอกบำรุงใบเขาในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องเพลี้ยกันนะคะ พี่นางก็จะใช้ น้ำขี้เถ้าค่ะ นี่ใครเคยใช้เอาขี้เถ้านะคะ อัตราส่วน1ต่อน้ำ3ส่วนนะคะ ขี้เถ้า1ส่วนต่อน้ำ3ส่วน แช่ไว้1คืนนะคะ แล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำใสๆมานะคะ อันนี้เราก็ได้น้ำขี้เถ้าเนาะ การใช้นะคะก็คือ อย่างขวดป๊อกกี้หนึ่งเนี่ย พี่นางก็จะใช้ น้ำขี้เถ้าประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำ1ป๊อกกี้เนาะ แล้วก็ฉีดลงตรงเพลี้ยเลยค่ะ แต่ถ้าใบไหนแบบโหเป็นเพลี้ยเยอะมากอย่างเงี้ยก็คือตัดใบนั้นทิ้งไปเลยนะคะ เอาออกไปเลยเนาะ ส่วนอันไหนที่แบบยังไม่เยอะมากนะคะ เพิ่งเริ่มต้นอย่างเงี้ยเนาะ เพิ่งเริ่มมีเนี่ย พี่นางก็จะฉีดตรงนี้แหละค่ะ น้ำขี้เถ้านี่แหละ เอาแบบพลิกด้านล่างของใบเลยค่ะ พลิกพี่นางจะแบบพลิกเกือบทุกใบเลยนะคะ พลิกฉีดด้านล่างนะคะ ฉีดไปเพื่อที่ คือเพลี้ยนะคะ เวลาเขาโดนน้ำด่างเนี่ย เขาจะระคายเคืองนะคะ แล้วเขาก็จะไม่อยากอยู่ เขาจะทรมานเนาะ เขาก็จะไม่อยากอยู่นะคะ ก็พี่นางก็จะฉีดสัปดาห์ละครั้งแบบนี้นะคะ มันก็จะค่อยๆแบบลดลงนะคะ ลดลง ลดลงเนาะ แล้วก็พยายามดูนะ ถ้าเจอเราก็ฉีดอีกอย่างนี้เนาะ ถ้าจะให้ 100% มันคงไม่ 100% นะคะ เพราะว่า มันไม่ใช่ยาฆ่าแมลงเนาะ เราก็ต้อง เข้าใจระดับหนึ่งว่าการทำแบบปลอดสารหรือเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันจะไม่มีอะไรที่ 100% นะคะ เนาะ แต่ถ้าลดลงเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ อยู่ร่วมกันได้นะคะ นี่เคล็ดลับของพี่นางก็จะประมาณนี้นะคะ 1 สางใบแก่นะคะ ใบด้านล่างออกให้แสงส่องถึง 2 ก็คือ ไม่ใส่มูลวัวนะคะ ในช่วงติดดอกออกผลนะคะ 3 บำรุงเร่งดอกเร่งใบด้วยการ ใช้ น้ำหมักผลไม้นะคะ ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่พวกนี้นะคะ มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ มันจะเป็นต้องหมดทุกอย่างเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการไล่เพลี้ยก็คือการใช้น้ำด่างนะคะ นี่ แล้วก็ในช่วงรดน้ำพี่นางก็จะผสมไอ้ ตัวนั้นด้วยนะ น้ำส้มควันไม้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยลดเรื่องแมลงแล้วก็เรื่องเพลี้ยนะคะ แล้วก็ติดดอกออกผลลูกโตๆนะคะ ลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปใช้ดูนะคะ หากมีอะไรเพิ่มเติมก็แนะนำพี่นางได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้จะขอบคุณมากเลยนะคะ ถือว่าเรามาแชร์เรื่องราวดีๆให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ